สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่โฮมสเตย์นะ วันนี้เราก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะ ก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นะลาพี่น่ารักมาก ตอนนี้เราก็ง่วงนะ เราก็เลยนอน พักไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว ถ้าถึงเราก็ค่อยตื่นเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่เราไปพักนะคะ ก็คือม่อนเมฆเก็บดาวนะ นี่ก็คือภายนอกดูไม่สวยไหมทุกคน เปิดประตูไปแล้วก็คือจึ้งมาก จึ้งแบบจึ้งไปเลยอะค่ะทุกคน คือแบบมันสวยมากๆ แล้วคือแบบที่พักแบบ อย่างสวยค่ะทุกคน คือแบบวิวแบบตอนเช้านะทุกคน แนะนำให้ไปพักที่นี่นะ ใครไปเชียงใหม่นะ คือแบบสวยที่สุดเท่าที่จะสวยแล้วอะทุกคน ห้องที่มีโดมแบบนี้ก็จะมี2ห้องนะ ลาพีแล้วหนูเข้าไปทำไม หนูก็ไปติดอยู่ในนั้นนะลูก นี่นะจะสวยประมาณนี้เลยแบบ มีแค่2ห้องเท่านั้นนะที่จะมีโดมอย่างนี้นะทุกคน ใครที่ ลงโฮมสเตย์เนี้ย เอาหมาเข้าได้นะทุกคน คือแบบ คือมันสวยมากๆเลยทุกคน แล้วคือห้องพักแบบ น่ารักมากๆเลยแบบ มันสวยค่ะทุกคน ก็จะเป็นห้องน้ำของโฮมสเตย์นะ ก็จะมีวิวสวยๆอย่างนี้เลย คือแบบมันสวยที่สุดนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆตะข่ายให้เรานั่งชมวิวยามเช้านะคะทุกคน แล้วก็มีอ่างน้ำยามเย็นให้เราแช่ คือแบบ แช่ไปชมวิวไปคือสวยมากๆ แล้วก็มีฟองแบบ ทางที่โฮมสเตย์เขาจะมี bubble ให้เลยนะทุกคน ไม่ต้องเตรียมไป นะคะ หรือถ้าใครอยากเตรียมไปก็ได้เนาะ ก็คือสวยแบบ สวยที่สุดเลยอะค่ะทุกคน หยุดพูดคำนี้ไม่ได้เลยทุกคน ก็คือสวยแบบสวยสวยสวยที่สุดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิวโดยรวมนะคะทุกคน ก็คือเขาจะมีไฟแบบมันติดตามแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงค่ะทุกคน คือรู้แค่ว่ามันสวยอะหยุดพูดคำนี้ไม่ได้อะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนกลางคืนนะ เขาจะมีหมูกระทะมาให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่มาให้ด้วย คือแบบอร่อยมาก แล้วคือแบบ อากาศมันจะหนาวๆนะคะทุกคน อยู่ที่นู่นอะก็คือแบบต้องใส่เสื้อแขนยาวอะ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายอะไรมาให้นะทุกคน อร่อยมากทุกคน มันแบบ มันรู้สึกเล่นน้ำมาเหนื่อยๆอะกินไปด้วยกัน อร่อยดี มีบาร์บีคิวให้ด้วยค่ะทุกคน แบบอร่อยมาก แล้วคืออยู่ใกล้เตาอุ่นๆเนี่ยคือแบบยิ่งส ตายอะทุกคน คือแบบข้าวคืออร่อยมากๆเลยนะ แล้วคือแบบมัสเมลโล่ย่างอย่างอร่อยอะทุกคน คือมันอร่อยที่สุด แล้วก็ขอพักผ่อนนิดนึง เพราะว่าเราก็ง่วงนะทุกคน แล้วแบบมันง่วง อันนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคน เราพิมยังไม่ตื่น ก็คือแบบ อยากปลุกลาพิมมากเลยลาพิมยังไม่ตื่น โอ้ my god คือหมอกแบบสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยจะเป็นสภาพตอนเช้าของโฮมสเตย์นี้นะ เห็นชุ่มๆเพราะว่าฝนมันตกนะคะเมื่อคืน กินหมูกระทะกลางฝนเลย นี่จะเป็นเรานะคะสภาพตอนตื่นนอนเนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ตอนตื่นนอนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็คือแบบหมอกแบบสวยสุดๆสวยสุดๆเลยค่ะทุกคน แม่หนูไปปลุกลาพีชมาแล้วค่ะ สภาพลาพีชเพิ่งตื่นนอนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วอากาศก็คือหนาว หนาวแบบหนาวมากๆนะทุกคน แล้วก็ขอถ่ายรูปตรงนี้สักหน่อยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็หมอกจึ้งกว่าเดิมอีกอะทุกคนแบบสวย อันนี้ก็จะเป็นอาหารตอนเช้านะทุกคนก็แบบ มีข้าวต้มไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็แฮมนะคะทุกคน คืออร่อยมาก คือหนาวมากๆ แล้วก็คือหมอกแบบปกคลุมทุกอย่างเลยอะทุกคน ปกคลุมทุกอย่างจริงๆ อ่ะ ก็ก่อนจะกลับก็ แวะถ่ายรูปนะทุกคน อ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย